ก็ขอบคุณวัน One Bangkok มากนะคะที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้
อ่าฮะ อืม
ก็หวังว่าในอนาคตจะได้มีงานต่อๆไปกับ One Bangkok ด้วยฝากเนื้อฝากตัว
เออ เออตื่นเต้นไหมเพราะว่าสเกลงานมันใหญ่มาก
ก็คือเมื่อกี้ตื่นเต้นจนไม่กล้าลงรถแล้วค่ะเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าหนูไม่ได้มาดู
เออ อืม
ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมถือว่ามีความยิ่งใหญ่อีกแลนด์มาร์ค
ความยิ่งใหญ่ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าแบบที่หนูคิดไว้
เออเราไปเดินทัวร์อย่างเมื่อกี้เราเดินมา
เมื่อกี้หนูเดินมาแล้วรอบหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าหนูเดินนานอยู่เหมือนกัน
เอออืมใหญ่คือแบบว่าความเป็นอีกหนึ่งที่ที่รวบรวมความบันเทิงหลากหลาย
ค่ะ
ใจกลางเมืองด้วย
ใจกลางเมืองด้วย พูดถึงคือหมายถึง
OneBangkok ของเราใช่
ก็ หนูว่ารอบนี้หนูได้เป็นส่วนหนึ่งของ One Bangkok นะคะ แล้วก็ เราก็เป็นตัวแทนเด็กไทยคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่เมืองจีน ก็หวังหวังว่างานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนจีนนะคะ ก็ได้เห็นกันแล้วว่างๆก็มาเที่ยวกันได้ด้วยนะ
อืมคิดว่า OneBangkok จะยกระดับ การท่องเที่ยวของไทยยังไงบ้าง
อันนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะหนูรู้ว่ามันมีหลายตึก แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเดิน แต่ได้ข่าวมาว่าก็คือของกินของใช้ใดๆก็คือเยอะแยะไปหมด
เออ
อ่ามีทุกแบรนด์นะคะ
เออ
ก็ ลองมาเดินเล่นกันดูค่ะเผื่อจะได้อะไรกลับไป
เออเผื่อได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วย
ก็ One Bangkok ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ ฝากเนื้อฝากตัว
เออโอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปต่อซันนี่
ค่ะ
ไม่ได้กลับมาเมืองไทยนานยังลูก
เอ่อช่วงนี้หนูกลับมาบ่อยค่ะ
อ่าฮะเป็นไง
เพราะว่าเอ่อช่วงนี้กำลังเตรียมทำเพลงอยู่ด้วย
คือเพลงที่ทำคือทำกับทำที่บ้านเรา
เอ่อที่บ้านเราก็มีค่ะคิดว่าถ้าถ้าถ้าสมมติว่ามันไปได้ด้วยดีนะคะตามแบบแผนการก็น่าจะแบบปีหน้าก็น่าจะมีโอกาสได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
พบปะกับพี่ๆเพื่อนๆคนไทยค่ะ
ที่
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะประมาณกลางเดือนนะคะ ก็อัลบั้ม อี พี ใหม่ของหนูของจีนก็จะปล่อยแล้วยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนฟังด้วย
อ่า กับการทำงานที่นู่นเป็นไงบ้างซันนี่
ทำงานที่นู่นนะคะสนุกค่ะจริงๆหนูเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ร้องเพลงหรือว่าแสดงหรือว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูจริงๆเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วก็เลยหนูจะรู้สึกสนุกทุกครั้งในการทำงานรวมทั้งรอบนี้ด้วยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่
มันยากไหมกับการ กับการจากจุดเริ่มต้นที่ไปทำงานที่นู่นกว่าจะแบบเออมาถึงในระดับนี้ได้สำหรับซันนี่
คือหนูว่าถ้ามันยากมันยากแค่ที่เดียวที่ว่าเราไปทำงานคนเดียวที่นู่นมากกว่า
อ่า
แต่ว่า ในเรื่องงานอ่ะหนูว่าไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนการทำงานมันก็เหมือนกันหมด
อ่าฮะ
หนูว่ามันไม่ได้ยากอะไรสำหรับหนูเพราะหนูชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะในเรื่องของภาษายากไหมภาษาวัฒนธรรมอะไรมันอันนั้นจะแตกต่างจากบ้านเราอยู่พอสมควร
ใช่ เอ่อวัฒนธรรมก็แตกต่างอยู่ค่ะแต่ว่าหนูเป็นคนที่ต้องพูดไงอ่ะหนูเป็นคนที่
ปรับตัว
หนูเป็นคนที่รับอะไรเร็วอยู่แล้วอะ
อ่าปรับตัวได้เร็ว
ใช่ปรับตัวได้เร็วอ่ะใช่ค่ะปรับตัวได้เร็วปรับตัวได้เร็วใช่
อ่าฮะ อุปสรรคหลักๆที่ของการทำงานที่โน่นกันเลยอะ
อุปสรรคหลักๆเหรอคะ อาจจะเป็นที่ว่าครอบครัวไม่ได้อยู่ที่นู่นด้วยมั้งคะ มันอาจจะทำให้ ทุกครั้งในการทำงานเราเราเราจะมีความกลัว เอ่อแต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอาครอบครัวเราอยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเป็นห่วงใคร
อ่า รู้สึกว่าบ้านเป็น safe zone อยู่
safe zone ค่ะบ้านเป็น
เออ
safe zone ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
จริงๆคิดถึงบ้านไหมอ่ะจริงๆเวลาไปอยู่บ้านห่างไกลๆบ้านมาก
เอ่ออยู่จีนก็คิดถึงค่ะก็อยากจะแบบแต่แต่ก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นโควิดก็เลยไม่ได้มีโอกาสกลับมาแต่ช่วงนี้ก็คือพอโควิดหายแล้วก็ถ้าหนูมีงานที่นี่หนูก็อยากจะในอนาคตก็อยากจะทำงานที่นี่เยอะๆแล้วก็ ถ้าเมืองจีนมีงานหนูก็จะเนี่ยหนูจะวิ่งหนูจะไปไปกลับๆได้แล้วค่ะไปไปกลับๆ
อ่า ก็ยังทำงานเวทระหว่างสองประเทศจะเวทตอนนี้จะเวททำงานที่ไหนมากกว่ากันหลังจากนี้
ตอนนี้เหรอคะหนูคิดว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณกลางๆทั้งสองที่เลยค่ะเพราะว่าแบบโควิดดีขึ้นด้วยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเราอยากจะเราอยากจะเปิดตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักตัวเรามากกว่านี้ มีคนไทยหลายๆคนยัง ยังไม่รู้จักหนูแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบซันนี่เกวลินหรือว่าซันนี่หยางคือใคร
อ่า
หนูก็อยากจะแบบใช้โอกาสนี้ในการที่ทำให้ทุกๆคนได้รู้จักหนูมากขึ้นแล้วก็ติดตามผลงานหนูมากขึ้นเพราะว่าจากครั้งนี้ที่หนูกลับมาหนูรู้สึกได้ว่าแบบตอนนี้ทุกคนคิดว่าซันนี่เกวลินเป็นนักว่ายน้ำท่านหนึ่ง
เออ
นะคะก็จะบอกตรงนี้ว่าเคยเป็นค่ะนักว่ายน้ำค่ะแต่ว่า ตอนนี้เป็นนักร้องอยู่นะคะอย่าเข้าใจกันผิด
แสดงว่าคนยังคนยังมีการมาทักถามอยู่เหรอว่าเราเป็นนักว่ายน้ำ
ใช่ค่ะคือรอบนี้หนูกลับมาหนูไม่รู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ก็คือมีมีคนทักทายหนูแบบใช่ซันนี่หรือเปล่าคะแล้วหนูก็ดีใจดีใจแบบเป็นที่รู้จักก็อ๋อใช่ค่ะ
เออ
ทักถูกเลยแบบใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพี่เป็นนักว่ายน้ำใช่ไหมแบบเป็นตัวแทนไทยอะไรอย่างนี้หนูก็แบบ
เออ
นักว่ายน้ำ เอาเคยเป็นค่ะเมื่อก่อน แต่แต่คือเหมือนตอนนี้ก็คือยังมีคนอีกมากมายที่ไม่รู้จักแบบซันนี่หยางหรือว่าซันนี่เกวลินคนเนี้ยทำอะไร ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะซันนี่เป็นนักร้องท่านหนึ่ง แต่ว่าเล่นละครก็เล่นได้นะคะว่ายน้ำก็ว่ายได้เหมือนกัน
เออ
คิวว่างมากๆนะคะจะให้ไปเตะเทควันโดหรือว่าจะให้ไปเป็นพิธีกรได้หมดค่ะ
แต่ซันนี่รู้ไหมเรามีกระแสบ้านในบ้านเราพอสมควรกับกับ
คือเมื่อก่อนหนูไม่ได้รู้สึกค่ะแต่คือรอบนี้กลับมาหนูรู้สึกได้ว่าเราเราออกไปเดินข้างนอกเงี้ยค่ะก็มีคนทักเรามากขึ้นถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เขาจะทักว่าพี่ซันนี่นักกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ดีใจหนูดีใจที่แบบ
เออที่เขาเขาจำได้
ใช่ค่ะหนูว่าไม่ว่าจะเป็นตัวตนอะไรก็แล้วแต่ถ้าให้ทุกคนแบบได้รู้จักหนูเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนอะไรหนูก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ซันนี่ถ้าคิวซีรีส์อย่างนี้ล่ะว่าเราต้องบินไปบินมาอย่างเงี้ยจะมีเวลาได้ ถ้าซีรีส์ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะหนูอะอยากเล่นนะคะอยากเล่นแต่จริงๆช่วงนี้ก็มีติดต่อมาบ้างติดต่อมาบ้างแต่หนูก็
เออ
ก็รอโอกาสดีๆอยู่เหมือนกันค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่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 ผู้กำกับทุกท่านพี่พี่ผู้จัดทุกท่านนะคะ
เออ
ฝากฝากสั่นมากตอนนี้นะคะก็ ซันนี่ก็ทำได้ทุกอย่าง
เออบทบทยังไงที่เราอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยากเล่นอะค่ะ
นางเอกโก๊ะ
หนูอยากเล่นเป็นแบบผู้หญิงสวยรวยๆอะแล้วแบบ
เออคุณหนูคุณหนูได้ไหม
ใช่แล้วแบบมี มีพระเอกแบบห้าหกคนเลย
เออ พระเอกไทยดาราไทยคนไหนที่เราแบบว่าอยากเล่นด้วย
คนแรกก็ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นค่ะพี่ต่อธนภพนะคะ
อ่า ทำไม
เขาจะเขาจะยอมเล่นกับหนูหรือเปล่า
จะ
เราจะเขินไหมถ้าเราได้เล่นจริง
แล้ว
ก็คิดว่า ก็คงไม่เขินแล้วค่ะเพราะว่า ก็คงเขิน
ๆเออนึกว่าเขิน
คิดว่ายังไงมันก็น่าจะต้องมีบ้าง
โอ้
แต่ว่าปีที่เราได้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 มีโอกาสเจอพี่ต่อแล้วก็ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวพี่พี่ต่อเป็นคนน่ารักมากแต่ครั้งแรกที่หนูเจอหนูไม่กล้ามองหน้าเขาเลยหนูกลัวเขามาก แบบแค่เห็นหน้าเขาหนูหน้าก็เลย
ไม่ชวนพี่ต่อมาเล่น เอ็ม วี เราไหมเอเราที่แบบ
คือจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากค่ะแต่ก็ต้องดูว่าอนาคตแบบเราเราเราจะได้ทำ เอ็ม วี แนวนี้หรือเปล่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำแนวนี้ก็ จะปัดเรียงเลยเดี๋ยวก่อน ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ